เอ่อ สวัสดีครับ ผมสิพาไปย่าง ซอยนรกครับ ไปส่งของนำครับ ไปเบิ่งบรรยากาศครับ หลังจากฝนหยุดตกครับ ซอยนรก คนหลายนะครับยามมื้อแลง ซอยนรก คนสิหลาย ขายข้าวปุ้นก็มีครับ แนวกิน ครับ คนหลาย นี่คือซอยนรกครับ หลายแซ่บหลาย นี่นะครับ แฮ่งหลายครับ ที่ทะลุไปไว้ยกสองครับ เด้อครับเด้อ ผมสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ขอบคุณครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ